สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว yardthip รถบ้าน วันนี้จะมารีวิว Mazda สามสองสาม นะคะ มาดูรอบคันกันเลยค่ะ Mazda สามสองสาม ปี สองพันหนึ่ง เครื่อง หนึ่งจุดหก เกียร์ออโต้นะคะ ไม่เคยติดแก๊ส ดูค่ะ รถสีสวยบางเดิมค่ะ เดิมเดิม เดิมเดิมค่ะ รถบ้านไม่มีชนหนักนะคะ ดูสี ค่ะ เกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊ส เล่มเอกสารพร้อมโอน รถเครื่องดีเกียร์ดีค่ะ รถสวยบางเดิม ยางยังใช้ได้สี่เส้นนะคะ ล้อกระทะ ค่ะ ทรงยังสวยค่ะ แต่ตั้งไว้ที่ราคา หกหมื่นห้าพัน ค่ะ ค่ะ แต่ดูห้องเครื่องกันค่ะ อืม ค่ะ กระจกไฟฟ้าสี่บานนะคะ มาดูรถชอบยังไงราคาเราลดให้ได้ ถูกใจ ค่ะ ดูห้องเครื่องกัน ดูค่ะ อืมค่ะ รถเครื่องดีเงียบ ขับทางไกลปกติ ขับขี่ใช้งานได้เลย ค่ะ โอ้ ไปดูข้างหลังกันค่ะ ดูกระโปรงหลัง ค่ะ หาใช้งาน หารถบ้านใช้งานถ้ามาสอบถามได้นะคะ ขับดีค่ะ ช่วงล่างไม่มีดัง ขับดีนี่ ค่ะ ค่ะ นี่ ดูเลยค่ะ รถเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนัก เราไปดูภายในกันค่ะทีนี้ เราดูภายในค่ะ กระจกไฟฟ้าสี่บาน ภายในสวยนะคะ สวยสะอาด วิทยุอะไรใช้ได้ครบ รถพร้อมใช้อะค่ะ อืม ภายในยังสวยไม่มีแตกหัก เจ้าของเดิมใช้ดูแลรักษาดีนะคะ ไปสตาร์ท ค่ะ อืม เดี๋ยวป้าสตาร์ทเครื่องให้หน่อย นี่ เบาะหนัง แอร์เย็น ภาษีพรบครบค่ะแต่สตาร์ทเครื่อง เออ นะคะรถสตาร์ททีเดียวติดนะคะ เดี๋ยวหนูให้ดูเลขไมล์กันค่ะแป๊บนึง วิทยุอะไรใช้ได้ปกติค่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสน สี่หมื่น ค่ะ แอร์เย็น ปกติ เครื่องเงียบดีนะคะ เครื่องเงียบดี ต่างจังหวัดแต่มีส่งนะคะ แต่มีขับส่ง ค่าส่งตามระยะทาง ค่ะ หรือว่าจะมาดูรถมาลองขับมาได้ค่ะ แถวโลตัสพระรามสอง ถนนสแกงามสิบสี่ มาดูรถลองขับยังไงราคา ต่อรองได้ค่ะ แต่ลดได้ไม่เยอะนะคะ <laughs> ลดได้ค่าน้ำมูกน้ำมันค่ะ แบบลดเป็นหมื่นอย่างนี้ไม่เอานะคะ ลดแค่พอ ลดได้ ลดพอแค่พองาม <laughs> ค่ะ หาใช้งานทักมาสอบถามได้ค่ะ หรือโทรมาสอบถามได้ เดี๋ยวแต้มทิ้งเบอร์โทรไลน์ ไอ ดี ไว้ใน ข้อมูลละกันค่ะ รถสวยค่ะ สีสวยบางเดิมไม่มีชนหนัก สีบางๆค่ะ โอเคค่ะ ใครหาใช้งานทักมาสอบถามได้นะคะ โทรมาค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ